ผมบกกินแซ่บครับ อ่าเรียกว่าเชฟแซ่บ เชฟบ้านๆครับ นะเชฟบ้านๆครับนี่ก็จะต้มนะ จะต้ม ซุปนะไก่ นะ ก็ใส่มันฝรั่งนะแครอท หอมหัวใหญ่นะฮะต้มซุปนะครับ นะตั้งน้ำอยู่นะครับ นะหนึ่ง แล้วใส่ ซอสปรุงรสไปนะฮะ ซอสปรุงรส แล้วก็ใส่ รสดีไปฮะหน่อยนะฮะ แล้วก็ ใส่ผงชูสักหน่อยนะฮะ ผงชูต้องอย่างมากใส่นิดเดียวพอนะ นิดเดียวพอครับ แค่นี้ฮะรอให้น้ำมันเดือดนะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดจะค่อยใส่ ไก่ นะครับน้ำเดือดนะครับก็จะออกนะ ก็จะใส่ไก่ไปฮะนี่ ปีกกลางฮะ ใส่ปีกกลางครับใส่ปีกกลาง แล้วก็ปล่อยให้มันไล่คาวมาก่อนนะให้มันไล่คาวออกนะไม่ต้องไปปิดฝามัน น้ำเดือดนะฮะอ่านั่นไก่ไปแล้วนะครับ นี่ผมก็จะใส่ต่อเลยนะฮะ นี่ เห็นกันแล้วฮะมันฝรั่งแครอท หอมหัวใหญ่ ใส่เข้าไปเต็มหม้อนะครับ เต็มหม้อเลย แล้วยังไงเนี่ยเต็มหม้อเลยเนี่ยเนี่ย หอมหัวใหญ่เต็มหม้อ เต็มหม้อแล้วครับ เยอะกินทั้งวันไม่หมดพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะดูแล้ว นะ ก็จะปิดฝาทิ้งไว้ ปิดฝาทิ้งไว้นะ เดี๋ยวน้ำไอ้จากผักมันออกอีกน้ำก็ยังไม่เติมถ้าไม่พอเราค่อยเติมได้นะครับ ฮะเดี๋ยวให้ดูต่อไป นะ เดือดแล้วนะครับพุ่งแล้วเดี๋ยวน้ำจะน้อยเติมน้ำอีกหน่อยนะ เติมน้ำอีกหน่อยนะ ไว้ซดน้ำ เรียกต้มซุปนะ ต้มซุปไก่นะฮะ แบบต้มซุปแล้วก็จะเติมเพิ่ม เอา อันนี้ไปสักหน่อย อ่าเพิ่มรสชาติ อะไรฮะต้มซุปนะใส่นิดหน่อยเพิ่ม น้ำเดือดเอง นะแค่นี้นะไม่ต้องมากเพราะว่ามันก็หวานผักอยู่แล้วนะนะต้มผักหวาน นะ ก็จะปล่อยมันไว้นะฮะปล่อยมันไว้นี่ ให้มัน เปื่อยหน่อยนะให้มันเปื่อยหน่อยคือให้ผักมันเปื่อยมันฝรั่ง นะแล้วก็แครอทนะฮะ ปิดฝาทิ้งไว้นะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ไอ้นี่หน่อยฮะ ไขมันนะฮะฟองกับไขมันหน่อยนะ นี่ฮะมันมีมีไขมันมีฟองนะ ไล่ออก นะไล่ออกเรื่อยๆ เพราะไขมันออกหนังไก่นะเพราะเราไม่ได้ต้มไก่ก่อนอันนี้เราฟันเกลืออย่างเดียวครับความจริงลวกหนังไก่สะดุ้งก่อนก็ได้นะล้างน้ำเย็นดี มันก็ทำให้หนังไก่ดีขึ้นแต่ว่าเราใช้ฟันเกลือนะ ใช้ฟันเกลือ เพราะเราต้มเป็นน้ำซุปต้องเราใช้ฟันเกลือ เราไม่ต้มยำอย่างนั้นนะเราต้มน้ำซุปเอาต้องใช้ เนี่ยเชฟบ้านๆนะสูตรบ้านๆสูตรทั่วไปคนเฒ่าคนแก่ก็ทำให้กินสมัยก่อนนะสูตรทั่วไปสูตรบ้านๆนะ มันวิเศษอะไรเลยฮะบ้านๆเนี่ยนะครับแต่ทำให้ดูเออให้ทำกินกันทุกวันนะ ไม่ ไม่ทำลูกไม่ ซื้อกินไม่ไม่ไม่อิ่มแล้วก็ ไม่อร่อยนะฮะทำเองนะ เนี่ย ไก่ยังเป็นนั่นอยู่เลยฮะ หนังยังสวยอยู่เลยมันชิมได้เป็นไง ต้องชิมก่อนนะ อืม กลมกลม อืมพอดีเลยครับนี่ตุ๋นไปเดี๋ยวน้ำออกอีกน้ำผักออกอีกความหวานเพิ่มอีกจากน้ำผักนะ ก็มาปล่อยไว้ก่อนนะฮะ พร้อมจะปิดฝาเปิดไฟอ่อนไว้ ปิดฝาเปิดไฟอ่อนนะใช้ได้นะครับ ต้มซุป เชฟบ้านๆจากบกกินแซ่บนะฮะ นะฮะ ได้แล้วนะครับ นะฮะ นะฮะสีสันสวยครับเห็นไหม ได้แล้วนะครับตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมก็ ถ้าทำการนะฮะ ปิดแก๊สนะครับ นะฮะแต่ผมต้องชิมอีกทีก่อน ผมว่าน้ำออกออกออกดีแล้วครับ สุดยอดครับแซ่บจริงๆนะฮะมันแซ่บแบบ ต้มซุปนะน้ำซุปมันแซ่บนะ โอเคครับเรียบร้อยนะครับผมขอ ปิดแก๊สนะครับก็เสร็จสิ้นทำอาหารเพียงแค่นี้ ขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ